สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ตะวันประจำวันที่ 5 กุมภาพันธ์ กับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล คุณผู้ชมคะเมื่อใกล้ถึงเทศกาลตรุษจีนผู้คนก็มักจะซื้อเสื้อผ้าใหม่กันนะคะ มิจฉาชีพจึงอาศัยโอกาสนี้หลอกลวงผ่านการช้อปปิ้งออนไลน์ ซึ่งพบผู้ตกเป็นเหยื่อจำนวนมาก นอกจากนี้ยังมีกรณีผู้ต้องหาที่เคยก่อคดีมาแล้วหลายครั้ง อาศัยความมีน้ำใจของผู้อื่น ตระเวนยืมเงินไปทั่ว ซึ่งมีคนหลงเชื่อด้วยกัน 5 ราย ล่าสุดถูกอัยการสั่งฟ้องในข้อหาฉ้อโกงแล้ว
你昨天是不是跟人家借钱？
ชายแซ่จี้รายนี้เคยถูกจับกุมมาก่อน โดยเมื่อ 2 ปีก่อนหน้านี้เขาอาศัยความมีน้ำใจของคนอื่น เดินไปมาบริเวณสถานีรถไฟไทเปเพื่อหลอกยืมเงินเป็นค่ารถกลับบ้าน
他钱包不见，他没有钱搭车回高雄。
กลอุบายที่ผู้ต้องหารายนี้ใช้เป็นประจำคืออ้างว่าไม่มีเงินค่าเดินทางกลับไปทางตอนใต้ของไต้หวัน ซึ่งทุกครั้งเขาจะหลอกขอเงินจากเหยื่ออย่างน้อย 1,000 เหรียญไต้หวันขึ้นไป แต่จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ปลอมไว้แล้วหายตัวไปโดยไม่คืนเงิน ซึ่งปีที่แล้วเขาใช้กลอุบายเดียวกันนี้ หลอกลวงผู้เสียหายในช่วง 4 เดือนติดต่อกันได้ 5 ราย มูลค่าความเสียหาย 6,400 เหรียญไต้หวัน แต่ครั้งนี้ไปไม่รอดเนื่องจากมีผู้เสียหายเข้าแจ้งความ สำนักงานอัยการกรุงไทเปจึงส่งเรื่องดำเนินคดีเมื่อวานนี้ในข้อหาฉ้อโกงทรัพย์รวม 5 กระทง
就是如果金额太大的话，就会觉得他是惯性在跟大家索取这种金额，然后每个人都问。
我没有钱借给你，还着他就好了。
การฉ้อโกงมีหลายรูปแบบจากสถิติของระบบ 165 ต่อต้านการฉ้อโกงพบว่าในเดือนมกราคมปีนี้มีผู้เสียหายสูญเสียทรัพย์สินทะลุ 7,000 ล้านเหรียญไต้หวัน ซึ่งสูงกว่ายอดของ 4 เดือนก่อนหน้านี้ โดยในจำนวนนี้เป็นผู้เสียหายจากคดีฉ้อโกงผ่านการซื้อของออนไลน์มากที่สุดกว่า 4,500 คดี
农历年前就是因为大家购物的需求大增，所以购物的诈骗类型也增加蛮多的。那农历的期间呢，诈骗集团他们也有稍微放了一个年假，但是一旦开工了，诈骗集团也开工了。
เมื่อถึงเทศกาลตรุษจีนคนส่วนใหญ่จะซื้อเสื้อผ้าใหม่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของการขจัดสิ่งเก่าและต้อนรับสิ่งใหม่ แต่กลุ่มมิจฉาชีพกลับอาศัยจังหวะนี้แทรกซึมเข้ามา กรมสอบสวนคดีอาญาจึงเตือนว่าหากพบ keyword อย่างคำว่ายืนยันทางการเงินในระหว่างทำธุรกรรมต้องเพิ่มความระมัดระวังให้มากขึ้น
ข่าวนี้พาคุณผู้ชมไปดูรถ3ล้อไฟฟ้าแบบห้องโดยสารปิด ซึ่งรวมข้อดีของทั้งรถยนต์และรถจักรยานยนต์เข้าไว้ด้วยกัน และมีการใช้งานจริงแล้วในยุโรปและญี่ปุ่น ล่าสุดกระทรวงคมนาคมไต้หวันเตรียมแก้ไขกฎหมายอนุญาตให้ใช้รถประเภทนี้ได้ในไต้หวัน พร้อมให้สิทธิ์บนท้องถนนเทียบเท่ากับรถยนต์ขนาดเล็ก แต่ห้ามขับบนทางด่วนหรือทางหลวงพิเศษ คาดเริ่มบังคับใช้ช่วงครึ่งหลังของปีนี้
ขับเคลื่อนไปตามวงเวียนเข้าโค้งได้อย่างนุ่มนวล โดยที่ตัวรถยังคงรักษาองศาการเอียงที่เหมาะสมที่สุดไว้ได้ นี่คือรถสำล้อไฟฟ้าแบบห้องโดยสารปิด สนนราคาประมาณ 300,000 เหรียญไต้หวัน ซึ่งเป็นความร่วมมือของสตาร์ทอัพไต้หวันกับญี่ปุ่น รวมข้อดีของรถยนต์และรถจักรยานยนต์เข้าไว้ด้วยกัน ตัวถังที่กระทัดรัดและห้องโดยสารแบบปิดมิดชิด ทำให้ไม่ต้องกลัวฝนทั้งยังเปิดแอร์ได้ด้วย ดึงดูดสายตาผู้คนได้ไม่น้อย
它
体积是比较小，然后也可以遮风避雨，应该它有机车的优势跟汽车优势，所以我觉得对一般民众应该也会有一些意愿去买。
รถสำล้อไฟฟ้าแบบห้องโดยสารปิดมีลุ้นจะให้วิ่งบนท้องถนนได้ในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ โดยกระทรวงคมนาคมไต้หวันได้อ้างอิงประสบการณ์ของยุโรปและญี่ปุ่น เตรียมแก้ไขกฎระเบียบความปลอดภัยการจราจรทางบก ซึ่งจะกำหนดให้รถประเภทนี้เป็นรถจักรยานยนต์ ใช้ป้ายทะเบียนรถจักรยานยนต์ แต่ผู้ขับขี่ต้องมีใบขับขี่รถยนต์ส่วนบุคคลขึ้นไป และได้สิทธิ์ทางจราจรเทียบเท่ากับรถยนต์ขนาดเล็ก แต่ไม่สามารถใช้ขับขี่บนทางหลวงยกระดับหรือทางด่วนพิเศษได้
它的使用跟行为比较接近汽车啦，所以我们要求说它必须领有这个小型车的驾照。
สำหรับในส่วนของสิทธิทางจราจรและกฎระเบียบการจอดรถนั้นกระทรวงคมนาคมระบุว่าไม่ต้องเลี้ยวซ้ายแบบ2จังหวะและสามารถใช้ช่องจอดรถรถจักรยานยนต์กับรถยนต์ได้ปัจจุบันมีการตั้งราคาจำหน่ายอยู่ที่ประมาณ 300,000 กว่าเหรียญไต้หวันซึ่งนี้นอกจากจะเป็นการทดสอบการยอมรับของตลาดแล้วก็อาจเป็นการเปลี่ยนสภาพแวดล้อมของการใช้รถใช้ถนนด้วย
หลังธนาคารกลางไต้หวันประกาศว่าจะมีการปรับโฉมธนบัตรใหม่ ก็มีการแชร์รูปภาพที่อ้างว่าเป็นธนบัตรใหม่จำนวนมากนะคะ ซึ่งธนาคารกลางได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นภาพ AI เตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อและแชร์ต่อ
เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาธนาคารกลางไต้หวันประกาศปรับโฉมธนบัตรใหม่ภายใต้ธีมความงดงามแห่งไต้หวัน โดยเปิดให้ประชาชนร่วมโหวตลายธนบัตรใหม่ 12 แบบได้ถึงวันที่ 13 กุมภาพันธ์นี้ อย่างไรก็ตามบนเว็บไซต์มีเพียงคำบรรยายเท่านั้น ยังไม่มีการเปิดเผยภาพร่างดีไซน์จริง แต่ล่าสุดมีการแชร์รูปภาพที่อ้างว่าเป็นธนบัตรใหม่ ตั้งแต่แบงค์ร้อยไปจนถึงแบงค์ 2,000 ซึ่งมีทั้งลายดอกลิลลี่ ดอกทานตะวันหมีดำไต้หวัน และนกสาลิกาดง ธนาคารกลางจึงได้ออกมาชี้แจงว่าเป็นภาพที่สร้างโดย AI ไม่ใช่ภาพที่เผยแพร่โดยทางการเตือนประชาชนอย่าหลงเชื่อและแชร์ต่อ
เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาราคาทองคำและโลหะเงินทรุดตัวลงอย่างรุนแรงนะคะ โดยราคาโลหะเงินดิ่งตัวลงกว่า 30% ภายในวันเดียว ทำให้เกิดกระแสช้อนซื้อในช่วงราคาตก
ประชาชนจำนวนมากรอคิวซื้อเงินแท่งหน้าบริษัทโลหะมีค่าหลังโลหะเงินพุ่งดิ่งลงภายในวันเดียวมากกว่า 30% โดยเมื่อวันที่ 4 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาบริษัทโลหะมีค่าแห่งหนึ่งในนครเกาสงได้ปล่อยสต็อกเงินแท่งออกมาจำหน่าย1ล็อตมีประชาชนแห่กันมาแย่งซื้อปัจจุบันเงินแท่งหนัก 1 กิโลกรัมมีราคาขายอยู่ที่ประมาณ 107,000 กว่าเหรียญไต้หวัน โดยหลังโควิด -19 ราคาทองคำและเงินพุ่งสูงขึ้นต่อเนื่อง ประชาชนจำนวนมากจึงซื้อเก็บไว้หรือกระจายความเสี่ยง แต่เมื่อเร็วๆนี้ได้รับผลกระทบจากปัจจัยการบริหารความเสี่ยงของตลาดที่ลดลง กับการที่ทรัมป์ได้เสนอชื่อนายเควินวอชขึ้นดำรงตำแหน่งประธานเฟดคนใหม่ จึงส่งผลให้ราคาทองคำและเงินเกิดความผันผวนอย่างรุนแรง
现在白银大家不，有的人都不卖了，像我都说起来，我都不卖，上次卖了就买不回来了。
我上个月才卖了8万多块而已，现在十几万了。
ผู้ประกอบการชี้ว่าแม้สัปดาห์ที่แล้วราคาทองคำจะร่วงหนักถึง 10% แต่ราคาต่อหน่วยยังสูงจึงทำให้มีผู้สอบถามเข้ามาน้อยกว่า ขณะที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนชี้ว่าราคาทองคำเริ่มมีการปรับตัวสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดในวันที่ 3 กุมภาพันธ์ โดยเชื่อว่าความขัดแย้งระหว่างสหรัฐอิหร่าน หรือสงครามรัสเซียยูเครนที่ยังไม่คลี่คลาย ประกอบกับปัญหาด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกจะยังคงเป็นตัวขับเคลื่อนการกระจายความเสี่ยงของสินทรัพย์
อุทยานแห่งชาติทารุโกะในเมืองฮวาเหลียนเป็นอีกหนึ่งสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตของไต้หวันนะคะซึ่งหลังเหตุการณ์แผ่นดินไหวเมื่อวันที่ 3 เมษายน ปีคศ 2024 เจ้าหน้าที่ก็ได้เร่งฟื้นฟูความเสียหายอย่างต่อเนื่องล่าสุดสำนักงานบริหารอุทยานได้อนุญาตให้เข้าชมบางส่วนแล้วพร้อมเปิดตัวบริการนำเที่ยวอิเล็กทรอนิกส์ให้นักท่องเที่ยวสามารถศึกษาข้อมูลเส้นทางผ่านมือถือได้
เมื่อเดินเข้าสู่อุทยานแห่งชาติทาโรโกะนักท่องเที่ยวสามารถศึกษาข้อมูลเส้นทางได้ผ่านทางโทรศัพท์มือถือหลังเกิดแผ่นดินไหวครั้งใหญ่เมื่อวันที่ 3 เมษายน ปีคศ 2024 หลายเส้นทางในอุทยานได้รับความเสียหายอย่างหนักซึ่งจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่สามารถเปิดให้บริการได้อย่างเต็มรูปแบบแต่ล่าสุดสำนักงานบริหารอุทยานได้ออกมาประกาศว่ามีการเปิดเส้นทางบางส่วนให้เข้าชมได้แล้วประกอบด้วยเส้นทางลุยสวยเปิดให้เดินได้ 250 เมตร เมื่อถึงสะพานแขวนต้องเดินกลับขณะที่เส้นทางลุยสวยเหวินซานเปิดให้เดินได้ 450 เมตร ซึ่งเส้นทางเหล่านี้จะใช้เวลาเดินประมาณ 30 นาที ทั้งนี้จะเปิดให้เข้าชมเฉพาะช่วงกลางวันเท่านั้นและขอให้นักท่องเที่ยวอย่าเข้าไปในพื้นที่ที่ยังไม่เปิดให้บริการเพื่อความปลอดภัย
ขอบคุณที่ติดตามชม PTS Focus ไต้หวันในวันนี้นะคะเราจะลาคุณผู้ชมไปด้วยภาพของแรดในสหรัฐแล้วอย่าลืมติดตามรับชมได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเดียวกันนี้สวัสดีค่ะ